กางเกงยีนลีวาย 501 เนื้อทรายตัวนี้ มันมีที่มาดังนี้คือ ผมมีเพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาเป็นทำงานอยู่ญี่ปุ่นไปหลายปีแล้ว แล้ววันหนึ่งผมก็สอนเขาให้เรียนรู้วิธีการจับกางเกงยีน ให้ไปหากางเกงยีนตามร้าน ซึ่งร้านนั้นชื่อว่าร้าน Second Street หรือว่าเป็นเลข 2N ก็คือร้านขายของมือสองชื่อดังในญี่ปุ่น จะมีของมือสองสารพัดอย่างอยู่ในนั้น แล้วแต่ลูกค้าจะไปเลือกซื้อ การบอกสอนคนที่ไม่ถนัดในเรื่องนั้น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ในเรื่องกางเกงยีนก็เช่นกัน ผมต้องสอนเขาอยู่หลายเดือน กว่าที่เขาจะเข้าใจว่า ยีนที่คนไทยเล่นที่คนไทยนิยม มีรายละเอียดลักษณะการดูยังไง มีวิธีการเช็คของแท้ยังไง และเรื่องหนึ่งที่ผมบอกวิธีเขาว่า ให้ลองไปพลิกหาแกนกระดุมที่มันมีพลาสติกสีดำ มันคือกางเกงยีนที่คนไทยเรากำลังบ้ากันตอนนี้ กางเกงที่มีแกนกระดุมเป็นพลาสติกสีดำ คนไทยเรียกว่ากระดุมก้านดำ กระดุมก้านดำเป็นเรื่องที่สังเกตได้ง่ายมาก การตอกด้านหลังของเลขกระดุมก้านดำก็จะมีรายละเอียดที่แปลกออกไป ตัวนี้เป็นแกนกระดุมก้านดำและมีเลขด้านหลังว่า 501 กางเกงที่ตอกเลขกระดุมเม็ดบน 501 จึงมีจริง ตัวนี้เป็นกางเกงแกนกระดุมก้านดำครับ ตอกเลข 501 ด้านหลังกระดุม และนี่คือแผ่น Care Instruction ของลีวายยุคกระดุมก้านดำในยุคแรก มันจะไม่มีโลโก้ลีวายอยู่ในแผ่น Care Instruction เลย จะเป็นตัวหนังสือเป็นพืชและก็ลงท้ายด้วยคำว่า Shrink approximately 10% เมื่อเราพลิกด้านหลังจะมีคำว่า W 32 คือ L 32 L 34 เลขตรงนี้คือ 501-000 นั่นคือเป็นรหัสผ้า Shrink to Fit การอ่านปีของป้ายแคร์แบบนี้มีความคลาสสิกมาก 501 ตรงนี้คือเลขที่ต่อกระดุม การอ่านปีให้สังเกตตัว C และเราจะเจอตัวเลขเพียง 3 หลัก ที่เรามองเห็นคือ 107 นั่นคือทำเมื่อเดือน 10 ปี 1987 ให้ 2 หลักแรกเป็นเดือนและเลขสุดท้ายเอาไปเติมในเลข 8 ปี 198